ติดตาม NBT News ภาคเที่ยงกันต่อนะครับมาดูเรื่องของไทม์ไลน์กันหน่อยอย่างที่บอกว่าตอนนี้ ในวันนี้ก็จะนำรายชื่อของครม.ทั้งชุดเนี่ยส่งให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆก่อนที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเพื่อส่งลงพระปรมาภิไธยกันต่อนะครับเมื่อ
ค่ะ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาเรียบร้อยแล้วคณะรัฐมนตรีต่อไปก็ต้องถวายสัตย์ปฏิญาณถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วเนี่ยทำงานต่อได้เลยไหมยังนะเพราะว่าต้องแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภาก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรและทำหน้าที่ประธานรัฐสภาด้วยคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาก็บอกนะครับว่าเรื่องของการแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภานั้นตอนนี้ยังไม่มีการประสานมานะครับเพราะต้องรอดูความชัดเจนแต่เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะพร้อมได้ในวันที่
ค่ะ ค่ะยัง
8 กันยายนนี้ครับ ในวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรก็กล่าวว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับการประสานมาจากรัฐบาลเรื่องการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับและเมื่อได้รับการประสานมาแล้วก็จะแจ้งวิป3ฝ่ายรับทราบเพื่อกำหนดวันและเวลาที่จะอภิปรายการซักถามเกี่ยวกับนโยบายซึ่งมีความเป็นไปได้อาจเป็นวันที่ 8 กันยายนส่วนกรอบเวลาจะใช้กี่วันอันนี้ก็ต้องรับฟังว่าฝั่งของสวเองเนี่ยนะครับต้องการเวลาเท่าไหร่แล้วสสล่ะต้องการเวลาเท่าไหร่นะครับรัฐบาลเองก็ต้องมีเวลาในการชี้แจงดังนั้นการกำหนดกรอบเวลาก็ต้องเป็นอยู่3ส่วนด้วยกันคือสสสวและตัวรัฐบาลจะใช้เวลาฝั่งละเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้รับการประสาน จากรัฐบาลครับ อันนี้ถ้า รัฐบาล แจ้งมาผมก็จะประชุม วิป3ฝ่ายนะครับก็ คิดว่าคงพร้อมแต่ว่าต้องแจ้งให้วิปทั้ง3ฝ่ายทราบเพื่อจะได้ กำหนดวันและเวลาที่จะ อภิปรายซักถาม ในเรื่องนโยบายที่รัฐบาลแถลงครับ
สำหรับประเด็นปัญหาตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะคะคือตามปกติรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรค่ะเขามีการบอกเอาไว้อย่างชัดเจนบอกว่าพรรคที่ไม่ได้ร่วมรัฐบาลและไม่มีตำแหน่งประธานและรองประธานสภาหัวหน้าพรรคที่มีจำนวนสสมากที่สุดจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านโดยสภาจะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายชื่อแต่เมื่อพรรคก้าวไกลประสงค์จะดำรงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่
ครับ
1ก็ต้องแจ้งค่ะเพื่อสละสิทธิ์ให้พรรคฝ่ายค้านลำดับรองลงมาเนื่องจากว่าสภาจำเป็นจะต้องมีผู้นำฝ่ายค้านนั่นเองค่ะ
คือก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ยอาจารย์วิษณุเครืองาม
ค่ะ
เคยออกมาบอกนักข่าวก็ถามแหละว่าเอ๊ะจำเป็นไหมต้องมีผู้นำฝ่ายค้าน
ค่ะ
อาจารย์วิษณุก็บอกว่า มันไม่มีก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่ถ้ามีมันจะดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ เราลองมาไล่ดูนะเชอรี่ณขนาดนี้พรรคฝ่ายค้านมีพรรคอะไรบ้าง
มีก้าวไกลเป็นธรรมอ่ะเอาชัวร์ๆก่อนแล้วก็
ก้าวไกลเป็นธรรมไทยสร้างไทย
อ่ะ ค่ะ
ก้าวไกลคุณพิธาปฏิเสธแล้ว
ค่ะตอนนี้ ยังไอ้นี่อยู่ด้วยรายชื่อของคุณพิธาเองใช่ไหมคะที่ยังหยุดปฏิบัติ
ก็ยัง ใช่หยุดปฏิบัติและออกมาปฏิเสธด้วยไงว่า
อ่า ค่ะ
ไม่ประสงค์ที่จะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
อ่า ค่ะ
ถัดมาประชาธิปัตย์ล่ะ
อ๋อ
ที่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นแล้วเพราะไม่มีในชื่อในครม.ไง
แต่ว่าตอนนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังไม่มีกรรมการบริหารพรรคก็ยังไม่มีอ่ะตัดไปก่อน
นั่นนะสิ ตัดไปก่อนเป็นธรรมล่ะ
อ่า
เป็นธรรมคุณกนวีสืบแสงที่เป็นสสหนึ่งเดียวของเป็นธรรม
ก็ไม่ใช่
เป็นธรรมเนี่ยคุณกนวีเป็นแค่เลขาพรรคนะหัวหน้าพรรคไม่ได้รับเลือกมาเป็นสส่
ค่ะ ใช่ไม่ใช่หัวหน้าพรรค ใช
ไทยสร้างไทยล่ะคุณหญิงหน่อย
ไทยสร้างไทยคุณหญิงหน่อยลาออกไปแล้วใช่ไหมคะอยู่เบื้องหลังทางการเมือง
ใช่คุณหญิงหน่อยลาออกจากการเป็นสสแต่ยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่
ค่ะ
ไม่มีเลยอ่ะผู้นำฝ่ายค้าน
ค่ะ
ยังไงดี
และจริงๆมันต้องมีไหม
ก็ที่คุณวันนอร์บอกว่ามันต้องมีเพราะมันจะต้องมีผลในเรื่องของเป็นสัดส่วนในการไปเลือกของกรรมการองค์กรอิสระ
อ๋อ
ตรงนั้นแต่อาจารย์วิษณุบอกว่า ไม่มีก็ได้
อืม
ไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีจะดีกว่า
ค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะงั้นรอความชัดเจนของพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยรอให้เขาประชุมกรรมการบริหารพรรคแล้วก็เลือกหัวหน้าพรรคกันก่อนส่วน 16 สสที่ไปโหวตพรรคเพื่อไทยอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง
ฮะ อ๋อ ฮะ ฟังเสียงเรื่องนี้กับคุณวันนอร์ครับ
ถ้าพรรค ก้าวไกล อาจจะ ต้องการประสงค์ที่จะดำรงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งก็ต้อง แจ้งนะเพื่อจะได้สละสิทธิ์ให้กับ พรรค ที่ ฝ่ายค้านที่ลำดับรองลงมา เป็นผู้นำฝ่ายค้านต่อไปเพราะว่า ตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับนั้นเราจำเป็นต้องมี ผู้นำฝ่ายค้านซึ่งจะต้องปฏิบัติหน้าที่ ในสภาและก็ที่สำคัญคือปฏิบัติหน้าที่เป็นหนึ่งในกรรมการสรรหา องค์กรอิสระทั้งหลาย ถ้าไม่มีพรรคลำดับหนึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านลำดับถัดไปคือที่สอง ก็ต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้านซึ่งต้อง เสนอเข้าไปบทเก้าเช่นเดียวกันครับ
อาจารย์ถ้าเกิดสมมติว่าพรรคหนึ่งเสียงกลายเป็นพรรคที่มีเสียงข้างมากในที่ไม่ได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านแบบนี้มีโอกาสไหมครับหรือว่าจะต้องหยุดไว้ที่ลำดับสอง ถ้าเกิดลำดับสองเนี่ยหัวหน้าพรรค
ครับก็ เรียงลำดับครับอันดับหนึ่งที่มีเสียงข้างมากที่เป็นฝ่ายค้าน ไม่ขอเป็น เพราะว่ามีตำแหน่งไม่ขอเป็นไม่ใช่ว่าไม่เพราะมีตำแหน่งที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่า ไม่เป็นรัฐมนตรีแล้วก็ไม่เป็น ประธานสภาและรองประธานสภาถ้ายังตำแหน่งนั้นก็ต้องให้พรรคถัดไปที่ไม่มีตำแหน่งดำรงตำแหน่งต่อไปครับก็คงจะต้องรีบดำเนินการเช่นเดียวกันเพราะว่า ภารกิจของผู้นำฝ่ายค้านก็มีนะวีครับ
ต้องรอดูความชัดเจนนะว่าตกลงจะมีชื่อไหนเพราะว่าตัวเลขที่มีณขณะนี้และพรรคที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เชอรี่
ค่ะ ค่ะ
ยังมองไม่เห็นเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เพราะเวลาเขาประชุมกันเขาหารือกันน่ะ
ต้องวิป 3ฝ่ายอะเนาะ
ถ้าจะประชุมรัฐสภาจะต้องมีวิป3ฝ่ายก็คือหมายว่า
กับ
มีตัวแทนจากวิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านอะไรประมาณนี้ค่ะ
ฮะก็ต้องรอความชัดเจนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
มาดูสวท่านนี้หน่อยนะครับหลังจากที่หายไปเหมือนกันนะวันที่โหวตเลือกนายก
ค่ะ เขาไปแก้ปัญหา ที่จังหวัดพิจิตรไงวัดบางคลานนะคะ
อ๋อ ฮะคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะครับสมาชิกวุฒิสภาก็บอกถึงว่าตอนนี้โผคณะรัฐมนตรีที่มีข่าวกันเนี่ยถ้าลงตัวแล้วก็แสดงความยินดีกับรัฐบาลใหม่ด้วยซึ่งคณะรัฐมนตรีจะทำดีหรือไม่ขอให้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับถ้าไม่ดีประชาชนก็ตัดสินใจได้แต่ถ้าทำดีประชาชนก็ให้กำลังใจส่วนเสถียรภาพของรัฐบาลที่มองว่ามีความขัดแย้งภายในนั้นตนไม่แปลกใจที่รัฐบาลมาถึงตรงนี้และไม่ว่าจะเป็นพรรคเดิมหรือข้ามขั้วมีปัญหาแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องกองเชียร์ผู้ที่สมหวังก็จะดีใจส่วนฝ่ายที่ผิดหวังไม่เป็นไปตามที่คิดก็จะแสดงอาการจะมากน้อยอย่างไรให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินใจพร้อมยืนยันว่ารัฐบาลนายเศรษฐาจะอยู่ในตำแหน่งไม่ครบ4ปีอย่างแน่นอนเพราะอาจมีปัญหาความขัดแย้งอีกทั้งเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเป็นตัวจุดชนวนว่ารัฐบาลนั้นจะอยู่สั้นหรือยาวเพราะหากรัฐธรรมนูญแก้ไขจบก็ต้องมีการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
อาจารย์ประเมินอายุของรัฐบาลเนี่ยจะอยู่ได้ ครบวาระไหมหรือกี่สักกี่ปีดูจาก การข้ามขั้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาที่แน่ๆไม่ครบ4 ปีแน่นอนนะ
ไม่ครบแน่ๆ
ไม่ครบแน่ๆ
ทำมา
อะไรทำให้เรามั่นใจว่าจะไม่ครบ4 ปี
อย่างน้อยเนี่ย หนึ่งความขัดแย้งนะ มีแน่ๆสองการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเป็นรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเป็นตัวฉุดชนวนว่ารัฐบาลจะอยู่สั้นอยู่ยาวนะครับตรงนี้ และถ้าหากว่า <coughs> การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยสมมุติว่าแก้จบ นักการเมือง ไม่อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแก้รัฐธรรมนูญสมมุติว่าสำเร็จเนี่ย นักการเมืองพรรคการเมืองต้อง ยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่ตามรัฐธรรมนูญใหม่ครับถ้าสำเร็จครับ
ลืมนะคะว่าในส่วนของสวก็จะหมดวาระในปีหน้า 11 พฤษภาคมนั่นเอง
ใช่ครับต้องตามกันต่อการเมืองยังคงมีการเคลื่อนไหวยังไม่นิ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ